สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้รายการระเบียงใต้ มานั่งคุยกับท่านผู้ชม ในส่วนของรายการของเราเป็นประจำครับเป็นรายการสดในห้องส่งครับสามารถแลได้ทางช่อง NBT เซา หรือถ้าจะสะดวกว่านั้นครับยกโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งไปที่คำว่าทีวีสงขลาสามารถแลได้ทั่วประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ครับ ในส่วนของรายการของเราในวันนี้ครับองค์ประกอบ ในการ รู้เท่าทัน เท่าทันไม่ใช่เท่า องค์ประกอบในการรู้เท่าทันสื่อ ไอ้คำว่าสื่อก็คือไพ่ออนไลน์หรือว่าสื่อออนไลน์ที่น่ากลัวนับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ท่วงข่าวไขว้แบบปลอมๆ ท่วงข่าภาษีแบบปลอมๆหรือแม้กระทั่งว่าส่งข้อมูลมาว่าท่านมีคดีติดตัวให้โทรหาคนนั้นให้โทรหาคนนี้ บางคนโรไม่ทันนะครับต้องโทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้ปรากฏว่าโอนเบี้ยไปมั่งอะไรต่างๆเสียเบี้ยไปเป็นแสนเป็นล้าน สร้างความเครียดให้กับประชาชนในวันนี้ครับ วันนี้พันตำรวจโทอนุสรณ์ทองใส รองผู้กำกับการฮอกกองบังคับการปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางลงมาในพื้นที่มาคุยกับท่านผู้ชมมาคุยกับรายการของเราท่านผู้ชมสามารถตั้งคำถามได้ครับที่หน้าจอของเราก็คือชายเพจของทีวีสงขลาซึ่งอีกสักครู่หนึ่งจะได้พบและก็พูดคุยกับท่านผู้ชม ช่วงนี้ให้ไปแลสาระและเรื่องราวสิ่งที่น่าสนใจจากรายการของเราเดี๋ยวใจมากครับท่านผู้ชมครับ
น้องๆรู้จักการโกงกันไหมคะ
รู้จักค่ะ
แล้วการโกงในรูปแบบที่น้องเคยเห็นคือเป็นแบบไหนคะ
ของหนูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การต่อคิวค่ะ เมื่อเราต่อคิวอยู่มีเพื่อนคนอื่นมาแซงคิว เราก็รู้สึกไม่พึงพอใจค่ะ
ของหนูเป็นการลอกข้อสอบค่ะ การลอกข้อสอบเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ
แล้วก็ที่น้องๆยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ก็คือถูกหมดเลยนะคะ การโกงการทุจริตมีหลาย ๆ รูปแบบ อย่างเช่น การเอาเปรียบผู้อื่น การทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือการใช้เล่ห์เหลี่ยมในการหลอกลวงให้ผู้อื่นหลงเชื่อในคำของเรา บุคคลที่ปฏิบัติตนแบบนี้นะคะ ต่อไปโตไปจะไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อน้องๆโตไป น้องๆก็ควรจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับในสังคมด้วยนะคะ
เด็กๆโตไปไม่โกงนะคะ
เด็กไม่เฉย โตไปไม่โกง
ห้องส่งแล้วครับในตอนนี้ครับพันตำรวจโทอนุสรณ์ทองใส รองผู้กำกับการฮอกกองบังคับการปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับพี่บังเบาครับ
ผมเรียกรองจอม
ครับผมขออนุญาตเรียกบังเบานะครับ
ตอนเป็นคนพัทลุงครับพี่น้องแต่วันนั้นแหละทำงานนอกพื้นที่เป็นประจำครับทั่วประเทศวันนี้ลงมาในพื้นที่ของภาคใต้
ครับ ก็พื้นที่รับผิดชอบของหน่วยงานผมก็รับผิดชอบพื้นที่ ภาคใต้ตอนล่างครับตั้งแต่ตรังพัทลุงไปจนถึงนราธิวาสครับ
ครับ ออฟฟิศจริงๆอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพครับ
แต่ว่าลงมาในพื้นที่
ที่
เพื่อที่จะดูแลประชาชนในพื้นที่
ครับปฏิบัติงานในพื้นที่ครับ
เจ ออะไรมั่งลงมาในพื้นที่เรา
ก็เจอเยอะแยะครับ
ยกตัวอย่างแต่ตื่นเต้นและเร้าใจ
เออ อ๋อตื่นเต้นเร้าใจมันก็มีในเห็นตลอดครับในสายงานอาชีพของทางพวกผมนะครับผมก็อยากใช้คำว่าพวกผมมันไม่ใช่ตัวผมคนเดียว
ครับ ครับ
ตำรวจเราจะเจองานเกี่ยวกับอาชญากรรม ทุกประเภทอยู่แล้วโดยเฉพาะหน่วยงานของกอง บังคับการปราบปราม
อืม
นะครับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยงานในหน้าที่หลักๆก็คือเกี่ยวกับอาชญากรรมที่มีความรุนแรงเป็นเครือข่าย นะครับเป็นลักษณะแบบนั้นครับ
CIB อ่ะ ชื่อนี้ดังตอนนี้
ครับ ครับ
ถ้าแปลกันจริงๆย่อมาจากอะไรคำว่า CIB
CIB เป็นย่อมาจากภาษาอังกฤษก็คือ Central Investigation Bureau หรือกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ
มีหน้าที่หลักในการ
มีหน้าที่หลัก กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยมีหน้าที่หลักในการปราบปรามอาชญากรรมโดยเฉพาะอาชญากรรมเฉพาะทางหรืออาชญากรรมที่เป็นเครือข่ายในทั่วประเทศครับ
การพนัน
การพนัน
มือปืนรับจ้าง
ก็ทุกประเภทครับ ที่เป็นอาชญากรรม
น้ำมันเตือน
ครับ ก็มีหน้าที่ด้วยครับ
มีหน้าที่ด้วย
ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่แรงเรื่องน้ำมันเตือนไม่แรงเรื่องมือปืนรับจ้าง
ไม่ ครับครับพี่
ใหญ่แรงเรื่องที่ว่าประชาชนเรียกร้องมาก็คือ
ครับ
เรื่องสื่อ
ครับ
ออนไลน์หรือว่าไพ่ออนไลน์ที่เกิดขึ้นในสังคมเราก็เลยตั้งชื่อหัวข้อเรื่องว่าองค์ประกอบของการรู้เท่าทันสื่อ
ครับ ครับ
สาเหตุหลักที่ทำให้คนตกเป็นเหยื่อ ปรับงานประเภทนี้คืออะไรครับ
ครับก็ เรียนท่านผู้ชมนะครับปกติสมัยนี้นะครับทุกคนตั้งแต่ลูกเล็กเด็กแดงไปจนถึงปู่ย่าตายาย แทบจะทุกคนจะมีสื่อออนไลน์อยู่ในมือ
อืม
สื่อออนไลน์ในที่นี้ก็จะผ่านโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์
มีเนาะ อืม ครับ
ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตมาผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ
ครับ
กับสาเหตุหลักๆที่ทำให้ เกิด ภัยทางออนไลน์เนี่ยที่ทำให้ตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะครับ
ครับ
การเริ่มต้นจากพฤติกรรมการใช้
อืม
สื่อออนไลน์ของเราเอง
ครับ
นะครับ พฤติกรรมที่ทำให้ตกเป็นเหยื่อของเราเนี่ยครับ ที่พบเยอะๆนะครับที่พบเยอะๆเมื่อเราเข้าไปใช้สื่อออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับจะเป็นพวกสังคมสื่อสังคมออนไลน์ไอ้ Facebook Instagram อะไร TikTok อะไรพวกนี้ก็ดีนะครับ สิ่งที่เราจะพบมากๆเมื่อเราเข้าไปดูแล้ว มีอะไรส่งเข้ามาแต่เราจะ คิดแค่ว่าเอ้ยคิดว่าไม่เป็นไร
อืม
เข้าไปดูก่อนคิดว่าไม่เป็นไรลองดูไม่น่าเสียหายอะไร ก็ปรากฏว่า คนที่คิดแบบนี้จะเป็นผู้เสียหายกลุ่มแหลกๆนะครับที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับชอบคลิกพวกลิงก์แปลกๆ SMS แปลกๆแต่ส่งเข้ามาเหมือนที่บางเบาพูดตอนแรกว่า
อืม
ทวงค่าไฟ
อืม
ทวงค่าไฟปลอมอะไรแบบนี้ครับก็กดคลิกเข้าไปดูหรือว่าบางคน เข้าไปดูก่อนว่าคิดว่าไม่เป็นไรเข้าไปดูก่อน
อืม
ครับ ประเด็นต่อมาคือคนเมื่อเข้าไปเล่นในสังคมออนไลน์ซื้อสังคมออนไลน์พวกโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยต้องการจะมีเพื่อนไหม
ครับ อืม
ชอบมีเพื่อนไหมโดยปกติ สังคมมนุษย์เราเป็นสังคม เป็นสังคมอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
อืม
ก็ จะชื่นชอบการเข้าสังคม สังคมตอนนี้จะมีสังคมอยู่สองรูปแบบที่เราเห็นก็คือสังคมของการพบปะปกติ
โดยทั่วไปเห็นหน้าเห็นตา
กับการพบปะก็ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ สังคมออนไลน์ สังคมออนไลน์กับพวก Facebook อะไรพวกนี้ครับพี่
อืม
เราก็ชอบเข้าไปดู ทำไมเราคิดบางที่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราเข้าไปดูในสังคมออนไลน์เป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำเป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำ
อืมอืม อืม
ถ้าพอเข้าไปในสื่อสังคมออนไลน์พวกนี้เราก็จะพบเพื่อนไหม ใช่ไหมครับ
เพลิดเพลิน
เพลิดเพลินครับเพลิดเพลินสวยล่อมั่งเลยมั่ง
อืมอืมอืม
ครับ มีตั้งเพื่อนชาติเดียวกันทางชาติ ทำไมพวกนี้โอกาสที่จะเข้าไปพบเพื่อนทางออนไลน์โดยที่เราไม่รู้ว่ามีตัวตนจริงหรือไม่มีตัวตนจริงอะมีเยอะ
เพราะว่ารูปที่เอามาใช้แทนตัวเองไม่ใช่
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับชื่อก็ไม่ใช่รูปก็ไม่ใช่บางที่
อืม
ใช่ชื่อผมรูปเป็นบางบ่าว
อืม
ก็เห็นชื่อผมอาจจะไม่สนใจแต่เห็นหน้าล่อๆของบางบ่าวมาเฮ้ยเป็นเพื่อนว่าอะไรแบบนั้นนะครับ
ไอ้ตรงนั้นเป็นไปไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดนาช่วยๆของดารายับอียุง
ประมาณนั้นครับพี่ประมาณนั้นครับทีเนี้ยพวกนี้ก็จะตกเป็นเนื้อของพวกที่เราเรียกว่าแก๊ง
อืมอืม
romance scam ได้ไอแก๊ง romance scam ก็คือพวกหลอกให้รัก หลอกให้รักพอหลอกให้รักเสร็จก็หลอกให้มีการโอนเงินโดยวิธีต่างๆครับพี่เช่นว่าหลอกว่า จะมาแต่งงานด้วย
อืม
ปกติจะเป็นระหว่างคนต่างชาติ
อ๋อ
คนถูกหลอกจะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงอาจจะมาแต่งงานด้วยแต่ว่าให้โอนเงินไปให้ก่อนหรือหลอกว่าส่งของที่มีราคาแพง
อืม อืม อืม
มูลค่าสูงมา ให้ส่งมาแล้วแต่ว่าบังเอิญว่ามันติดอยู่ แต่หน่วยงานในสักหน่วยงานบอกเป็นการส่งระหว่างประเทศ
ครับ
นะครับ กาหลอกให้โอนเงินไป
อืม
เพื่อว่าจะได้เอาของที่มีมูลค่าสูงเนี่ย
อืม
ออกมา
อืม
ประมาณนั้นก็จะโดนหลอกในลักษณะนี้กันเยอะนะครับ
ครับ
ครับ พฤติกรรมต่อมาคือพฤติกรรมชอบของถูก
อืมไอ้นี่เจอบ่อย
ครับพฤติกรรมชอบของถูก
ครับ
เราพูดง่ายๆว่าเจอแต่หน้าร้านก็ยังถูกหลอกได้เพราะฉะนั้นซื้อขายของออนไลน์เนี่ย
อืม
มันก็มีโอกาสถูกหลอกได้มากว่า ให้เราคิดง่ายๆของที่ถูกมากจริงๆอ่ะไม่มีอยู่จริงครับ โดยเฉพาะพวกที่ชอบสินค้าแบรนด์เนมอะไรพวกนี้ครับ
อืม
สินค้าแบรนด์เนมจริงๆในช็อปก็ยังมีปลอมอยู่ก็มี แต่ว่าช็อปของเขาเองคงไม่ปลอมนะครับก็มีแต่ของปลอมเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ส่วนมากจะได้สินค้าที่ไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก
ไม่ตรงปกครับ พวกนี้ก็จะโดนหลอกหรือว่าสินค้าไม่มีอยู่จริงพอโอนเงินไปเยอะๆปุ๊บซื้อสั่งซื้อโอนเงินไปเยอะๆปิดบัญชีขายของนั้นเสียแล้วก็สูญไปเลย
ไอ้ตรงนี้ข้อสังเกตอ่ะของคนที่อีซื่ออ่ะ สังเกตพันปลือว่า เราเดี๋ยวโตกลอกแน่ๆเลย วิธีการน่ะ
วิธีกา
ข้อแนะนำ
รพวกนี้ ลองสังเกตง่ายๆนะครับบางคนจะซื้อของผ่านพวก Shopee
อืม
พวก Lazada
ครับ
เราลองไปดูง่ายๆครับ เบื้องต้นนะครับถ้าจะดูแต่ว่าผมก็ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะถูกต้องเสมอไปนะครับ
อืมอืม
เช่นว่าเอาไปดูคอมเมนต์ ของลูกค้า หรือว่าปริมาณของที่ขายไปได้แล้วกี่ชิ้นกี่ชิ้นคอมเมนต์ของลูกค้าดูง่ายๆครับว่ามัน
อืม
เป็นชื่อที่ไม่ปรากฏภาพมีชื่อแล้วไม่ปรากฏภาพของเจ้าของคอมเมนต์นั้นพวกนี้อาจจะเป็นพวกที่เขาเรียกว่าอวตาร
อืม
มาช่วยในการ ส่งเสริมสินค้าได้ครับ
อืม
ครับ
เออแหละ SMS อะแต่ว่าลอกคนโดยทั่วไปวิธีการสร้างของมันน่ะ
ครับ
เราไอ้พวกลิงก์ปลอมอะไรต่างๆอ่ะ วิธีการสังเกตอ่ะ
SMS พวก SMS พวกนี้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่เข้าไปกดดีกว่า
โย้ยเหน่งนะเนาะ
ย้อยแหน่งครับ
ไม่ต้องไปเล่
ครับยิงพวก หน่วยงานรายการเนี่ยจะไม่ส่งอยู่แล้วครับจะไม่ส่ง SMS อยู่แล้วครับ
เออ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 จริง
ครับ นะครับ
นายทะเบียนอำเภอจะนะพอนี้
ไม่ส่งแหน่ครับ
ขอให้ทานมาชำระค่าภาษีเป็นไปไม่ได้
ไม่ส่งแหน่ครับ
อืม
ครับเดี๋ยว ประเด็นพวกนี้เดี๋ยวจะพูดในหัวข้อต่อไปแล้วกัน
พวก พวก
ครับ
ส่วนหลดกาควายอะไรแบบนี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับไม่มีครับ
ส่วนหลดกาน้ำประปา
ไม่มีครับเราไม่ ทางไฟฟ้าประปาเขาคงไม่ส่งส่วนลดมาทาง SMS นะครับ เราคิดง่ายๆแบบนี้ครับ
ก็เพราะว่าไอ้คนที่เชื่อเนี่ยก็เชื่อแบบ
เชื่อแบบหลงครับเชื่อแบบหลงครับ
แปลกๆแบบลง อืม ในส่วนของการ ป้องกันภัย หรือว่าป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ครับ
เรามีวิธีพันปลือยกตัวอย่างว่าข้อที่หนึ่งอย่าตาลออะไรปะนี้
ประเด็นพวกนี้นะครับ
ครับ
ผมต้องนำเรียนปันนี้ก่อนว่า
ครับ
เมื่อเรามีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการจะตกเป็นเหยื่อของ ภัยอาชญากรรมพวกนี้แล้วนะครับ
ครับ
เรามารู้จักภัย ออนไลน์
อืมอืมอืม
นะครับที่มีการเตือนภัยออนไลน์กันทั่วไป
ครับ
ให้เข้าไปลึกๆ
อืม
แต่ละยกตัวอย่างแล้วกันนะครับพี่
ครับ
สิ่งที่โทษกันเยอะตอนนี้นะครับที่โทษกันเยอะโดนกันเยอะคือ การโทรมา แล้วบอกว่า คุณทำผิดนู่นนี่นั่น
อืมอืม
เป็นการ ลอกให้กลัวว่าได้ทำความผิดนะครับ
อ้างว่าเป็นตำรวจ
อ้างว่าเป็นตำรวจใช่ครับ
แต่จริงตำรวจไม่ใจรู้เรื่อง
ใช่ครับคือไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่โรเรื่องตำรวจไม่เกี่ยวกับตำรวจเลยเรื่องนี้
อืม ไม่เกี่ยวกับตำรวจเลย
ครับตำรวจไม่เกี่ยวกับ เรื่องนี้เลยเรื่องที่เขาโทรมาก็คือที่เราเจอทั่วไปก็ที่เรียกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม ครับ
ครับ นะครับ ถ้าเจอพวกนี้นะครับอย่างแรกเลย แต่ต้องบอกก่อนคือหนึ่งคนที่ตกเป็นเหยื่อของคนประเภทนี้คือกลั
อืม
วโดยไม่มีเหตุไม่มีผล
ตกใจ
ใช่ครับมัน โทรมาห้าปีบางบ่าวว่า
อืม
คุณเกี่ยวข้องกับการขายยาเนี่ย
อืม
มีบัญชีคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับ
อืม
กระบวนการยาเสพติดนี่
อืม
เรายอมรู้อยู่แก่ใจแล้วครับอย่างแรกเลยเรารู้อยู่แก่ใจว่าพฤติกรรมที่เขาพูดถึงเนี่ย
อืม
เราเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องถูกไหมครับพี่
อืมอืม
เพราะฉะนั้น เราอย่าตกใจอย่ากลัว
อืม
กลัวแล้วมันจะตกใจ
อืมอืม
ปลายซ้ายพูดไล่มาเราจะฟังเราจะเชื่อทั้งหมด
ปล่อย
จะเชื่อไปโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับ
อืม
อย่างแรกเลยตั้งสติครับ
ครับ
ตั้งสติ ว่าเราจะไม่เริ่มจากจะไม่เชื่อคนนี้ก่อนเพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนั้นถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ทีนี้ ตัดสายได้เลยจริงๆเราตัดสายได้เลย
เนี่ยปล่อยให้มันแรงสัก3 ชั่วโมง
ปล่อยมันแรงมันแรงไปครับ
ให้มันหมดแบตเตอรี่
ใช่ครับก็เป็นไปได้ครับ
<laughs>
ก็ ทีนี้พอหลังจากนั้นเราก็เอาเบอร์พวกนี้มาเช็คถ้าเรามีช่องทางในการเช็คกับ
ครับ
คอมพิวเตอร์
อืม
ของเราได้เช่นเข้า Google เอาเบอร์นั้นไป search ดูบางทีมันก็จะมีปรากฏว่าเป็นเบอร์ที่มิจฉาชีพใช้
ครับ
นะครับเบอร์ที่มิจฉาชีพใช้หรือว่าสอง อาจจะมีลูกหลานญาติพี่น้องที่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นตำรวจเลยส่งเบอร์ไปให้เขาตรวจสอบ
อืม
ครับ
อืม
ครับ นะครับ แล้วก็ หลักๆเลยนะครับ ถ้าเรา เชื่อแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้ทำผิดเนี่ยอย่าโอน
เออเอออันนั้นสำคัญ
สำคัญครับ
บางคนกลัวจนตัวสั่น
ครับ
โอนไปเป็นแสนเป็นล้าน
ใช่ครับ
พอมารู้ตัวที่หลังเที่ยตาแล้วพี่น้องเออ
เสียตาแล้วครับ บางทีโอนรายวันนะครับ
อืมอืมี
ม ที่เคยเจอเคสก็โอนกันอยู่รายวัน
ครับ
ครับ ถึงขั้นกับว่าไปค่ายฉลากแล้วโอนอะไรก็มีครับ ไปโอนหน้าตู้อะไรก็มีไม่ได้โอนทางมือถืออย่างเดียวนะครับ ไปโอนหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารก็มีโดยความกลัวครับอันนี้น่าเห็นใจเหมือนกัน
อืมมึนเม็ดไอ้คำว่าน่ากลัวไอ้โดยความกลัวนั่นแต่นตัวเองไม่มีความผิดอะ
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ตรงนี้มันพันผือในความหมายการคุยของทางปลายสายหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันสมจริงสมจังถึงขนาดนั้นเลย
การ ส้มจริงส้มจังครับส้มจริงส้มจังโดยเฉพาะผู้สูงอายุจะโดนเยอะครับ
ครับ
แบบนี้คือเขาจะกลัวแบบบางทีอาจจะพอรู้ว่าเป็นผู้สูงอายุอาจจะล่ามโลกกว่าลูกหลานเลยแต่ไปเกี่ยวข้องเลยแบบนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมาย
อืม
ซึ่งทีนี้ผู้สูงอายุเขาก็อาจจะตกใจหรือกลัว
อืม
แล้วก็ ไอ้นู่จะไปซ้ายใจทำอะไรก็ทำหมด
อืม
ครับ
แล้วไม่อาจบอกลูกหลาน
ใช่ครับ
มาบอกเอาวินนาทีสุดท้ายแต่เสียท่าไปเสียแล้ว
ครับบางทีผ่านไปไล่วันแล้วครับมันแก้ไขเลยไม่ทันอายัดเลยก็ไม่ทัน
อืม
เพราะว่าเงินพวกนี้พอเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปไวครับไปไวโอนต่อบัญชีนู่นนี่นั่น ไป แบบชนิดแต่ว่าอายัดไม่ทันนะครับพี่
อืม
ครับ
ธนาคารในตอนนี้มันมีไอ้โครงการที่ว่า เบียร์หมากว่าเบิร์นเนี่ย
ครับ
มันต้องอะไรเขาเรียกสแกนนะ
เขาเรียก KYC ครับคือพิสูจน์อัตลักษณ์
อืม
ของตัวเราเองครับ ก็คือต้องเป็นเจ้าของบัญชีที่มีภาพมีอะไรตรงกันกับทาง ที่ได้ให้ไว้กับทางธนาคารนะครับ
อืม
เป็นการตรวจสอบยืนยันตัวเองว่า โอนเจ้าของบัญชีเป็นคนโอนเอง
อืม
ครับ ก็ เกี่ยวกับประเด็นตรงนี้อยากจะเน้นไปอีกอย่างนึงนะครับว่า
ครับ
ตำรวจนะครับหรือเจ้าหน้าที่รัฐทุกหน่วย เลยผมเชื่อว่าทุกหน่วยเลยนะครับจะไม่มีการให้โอนเงินไปตรวจสอบ เพราะว่าเงินมันก็คือเงินนะครับเงินอยู่ในบัญชี
อืม
อยู่ในบัญชีเราเนี่ยเรายอมทราบว่าเงินเราได้มาปรือ
ครับ
ใช่ไหมครับ เงินเราได้มาปรือเรารู้อยู่ครับว่าเงินที่เข้าบัญชีเราเนี่ยได้มาอย่างไง
อืม
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เขาลอกมาเนี่ย
อืม
เรื่องอะไรเราจะโอนแหมตรวจสอบอะครับมันก็แค่ตัวเลขแต่โอนไปไม่ใช่ตรวจสอบมาเป็นใบๆมาแล้วเอ้ย
อืม <laughs> มาเล่ที่
ใบ กลับไม่ใช่ครับ
อืม
มันก็เป็นตัวเลขในบัญชีเพราะนั้นมันก็ไม่รู้ตรวจสอบหรือถ้าเขาตรวจ
เป็นไปไม่ได้
ครับ ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบจริงครับเขาตรวจสอบได้อยู่แล้วครับโดยไม่จำเป็นต้องโอนเงิน
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
เขาตรวจสอบได้ครับว่าแหล่งที่มาของเงินของ พี่บ่าว
อืม
เงินของผมเนี่ยมาจากไหน
อืม
ถูกไหมครับผมมันก็จะมีการโอนเข้าโอนออกโอนจากใครเจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบได้
อืม
เพราะนั้นไม่มีความจำเป็นที่ว่า เจ้าหน้าที่รัฐ ต่างๆตำรวจหรือหน่วยงานอื่นจะต้องให้โอนเงินไป
อืม
เพื่อตรวจสอบ
ครับ
นะครับจำไว้เลยครับว่าไม่มีแน่
อืมปะนี่วะคำถามสำคัญในส่วนของตำรวจอะ
ครับ ครับ
สมมติว่าเจอเรื่องอะไรที่น่าสงสัย สมมติว่าเจอเรื่องผมน่าสงสัยเรื่องเบียร์
ครับ
ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไร สิ่งที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะการพนันเอ่ย
ครับ ครับ ครับ
ยาเสพติดเอ่ย
ครับ
ตำรวจอีหยอกหูหมาผมหรือว่า ในทางลับเขาจะสืบรอบๆนอกก่อนไหมล่ะประมาณนั้นไหมล่ะ
อ๋อครับเอาง่ายๆพันนี้ครับ
เออนั่นเลยครับ
ถ้าแบบนี้ผมก็เรียนง่ายๆเลย
เออ
ว่าตำรวจไม่โทรมาบอก ตำรวจไม่โทรบอกโจรก่อนครับ
<laughs>
ว่าคุณทำผิดอยู่นะ
เออ เออ
มาให้ผมตรวจสอบซะดีๆ
เออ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 
ผมจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วค่อยเอาไปออกหมายจับแล้วจับพี่ครับ
ที่เดียวเลย
ที่เดียวเลยครับ
นั่นคือชัดเจน
ชัดเจนครับ
ของจริงเป็น paper เป็นเอกสาร
ของจริง ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวโต้มาให้
จะโทรมาให้ผีพิสูจน์ตัวเองก่อนนะไม่ครับ
<laughs> แต่ตรงนี้สำคัญ
สำคัญครับผมต้อง
รูปแบบการ เขาเรียกว่าการ เบี้ยวกันการลอกกันนะวันนี้มันก็เยอะอยู่
ครับ
และก็แน่นอนเลยครับในส่วนของ ช่องทางการช่วยเหลือ ผู้ที่ประสบปัญหา
ครับ
แบบแรกเดียวอะ
ครับ
รวดเร็วที่สุดคือวิธีการไหนครับ
วิธีการ ที่เร็วที่สุดนะครับ
อืมอืม
หนึ่งถ้าเรารู้ทันทีเลยเอ้ยฉันโดนหลอกแล้วฉันโอนเงินไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วถ้าในทันทีทันใดเราสามารถ
อืม
แจ้งอายัดกับ ธนาคารเจ้าของบัญชีที่เราใช้อยู่ได้ นะครับ
อืม
เจ้าของบัญชีที่เราใช้อยู่ได้ถ้าไม่ทันจริงๆรีบไปโรงพักเลยครับ
อืม
รีบไปโรงพักเลยให้โรงพักประสานกับ ทางธนาคาร
อืม
นะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือ ศูนย์ AOC ครับถึงเป็นความร่วมมือระหว่าง กระทรวงดิจิทัล เศรษฐกิจเพื่อสังคม
ศูนย์ IOC
AOC ครับ AOC
AOC
เป็นชื่อย่อครับแต่ว่าเราจำง่ายๆโอเคว่าศูนย์ช่วยเหลือเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์นะครับ
ครับ
ก็ เป็นความร่วมมือของกระทรวงดิจิทัล
อืม
เพื่อเศรษฐกิจและสังคม
อืม
นะครับแล้วก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
และก็กสทช.มีสายด่วนคือหมายเลข1441ครับให้บริการในการ
อืม
ร้องเรียนเรื่องนี้ตลอด24ชั่วโมง
อืม
นะครับ ช่องทางที่สะดวกที่สุดคือช่องทางนั้น
แต่ละวันน่ะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นณวันนี้
ครับ
ในพื้นที่ที่รับผิดชอบก็แล้วกันเอาตัวอย่างก่อนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ของร่องจอมนะ เรื่องเล่านี้คิดว่าน่าจะ วันละกี่ครั้งวันละกี่เจ้าวันละกี่หนอะไรประมาณนี้แหละครับ
คือในประเด็นตรงนี้ผมต้องเรียนว่าทางผมเนี่ยไม่ได้รับผิดชอบในเรื่องนี้โดยตรงเพราะฉะนั้น
ครับ
ปริมาณคดีที่เกิดในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่จะไปที่ โรงพัก
อ๋อ
นะครับคือทางผมจะไม่ทราบตัวเลขแต่ไหนชัด
อืม
แต่เท่าที่ทราบข้อมูลมาโดยภาพรวมเนี่ยนะครับวันหนึ่งก็ ไล่พันราย ไล่พันถึงเป็นหมื่นครับตัวประเทศ
อ๋อ ระดับประเทศเป็นหมื่น
ครับ ครับ
ราย
ครับ
ผู้เสียหายอะเนาะ
ผู้เสียหายครับเยอะมากครับ นะครับ
นับว่าจะเป็นสิ่งที่ บั่นทอนความรู้สึกของคนอยู่
ใช่ครับ
คือในความหมายกันแต่ว่าจะช่วยเหลือได้หรือไม่ได้ถ้าตำรวจมั่นใจ100%ไหมว่าช่วยเหลือได้ทั้งหมดหรือว่า ครึ่งหนึ่งหรือว่าไม่ถึง ครึ่งอะไรปะนี่
ในทางตำรวจเนี่ย หน้าที่หลักของเราคือการดำเนินคดี
ครับ
นะครับเมื่อพบการกระทำความผิดหรือมีการไปแจ้งความร้องทุกข์เราก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเข้าไปดำเนินคดีกับ
อืม
กลุ่มคนร้ายที่มาหลอกลวงพวกนี้นะครับเราจะทำหน้าที่ในส่วนนั้นซึ่งบางส่วนถ้าเจ้าของ อายัดท่าน เจ้าของบัญชีหรือผู้ที่ถูกหลอกเนี่ยอายัดท่าน มันก็สามารถช่วยในการ บล็อกเงินพวกนั้นไว้ได้ นะครับแต่อย่างที่ผมเรียนไปในตอนว่าเงินพวกนี้
อืม
มันจะไปไวครับ ไปไวข่าวปุ๊บข่าวบัญชี A ปุ๊บมันจะโอนต่อไปบัญชี B บัญชี C แตกย่อยไปเรื่อยครับหรือว่าจนสุดท้ายช่วง ไปถึงกับเงินโอนไปซื้อคริปโตแล้วครับ โอนไปถึงคริปโตแล้วพิสูจน์ตัวตนเริ่มยากแล้วครับ ว่าเงินโอนไปไหน
อืม
ครับ
อืมพอถึงขั้นนั้นแล้วไอ้คริปโตแล้วว่าเหล็กเดียวเนี่ยนะ
ครับ
มันมีทางที่จะกู้ลบมาได้ไหมหรือว่าสามารถที่จะเคลียร์ลบมาได้ไหมในทางกฎหมายบ้านเมืองอ่ะ
จนกว่าคดีจะถึงที่สุดมีการอายัดมีการไล่ไปแล้วนะครับพี่
อืม
อยากครับ
อืม
อยากทางที่ดีคือป้องกันตัวเราอย่าให้ตกเป็นเหยื่อดีกว่า
อืม
ครับ จะได้กลับน่านครับบางส่วนก็
เออ เออ
เคยมีเมื่อไม่นานที่มีการสามารถ ดำเนินคดีแล้วเอาเงินกลับมาเฉลี่ยคืนให้ผู้เสียหาย ในแต่ละคดีในแต่ละคดีไปครับ
อืม
ครับ
ครับ เออเรื่องนี้น่าสนใจ ถามว่าเครียดไหมเวลาแล้งมันก็ถือว่า กดดันพอสมควรเพราะว่า
ใช่ครับ
ในความเป็นอยู่ของคนไทยนะวันนี้นะ
ครับ
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องกับโทรศัพท์ต่างเพ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่ว่าวัยเกษียณ
ครับ
บางคนไม่ได้ทำแต่เล่นกันไงลูกหลานไปทำงานหมดปล่อยอยู่บ้านคนเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงเอามาที่ปรึกษาพอเจอเรื่องนี้ก็ถึงโครมข้าวโครมข้าว
ครับ รวมตกใจครับเรา ลูกหลานก็ ต้องเตือน
อืม
พ่อแม่ ญาติพี่น้องผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะครับว่าของพวกนี้เล่นได้แต่อย่าไปเชื่อ
อืม
อย่าไปเชื่อมันทั้งหมดแล้วก็อย่าตกใจอย่าได้ไปกลัว
อืม
แล้วก็ภัยพวกนี้นะครับแต่ผมสรุปได้3รูปแบบ
อืม
1กลัว2หลัก3โลภ
ใช่เป็นไปหน้า
ไอ้คำว่าโลภผมไม่ค่อยอยากใช้ครับพี่
ตาหล่อเลย
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ตาหล่อ
คือ คือ พูดง่ายๆนะครับเป็นการเสนอผลตอบแทนที่ น่าสนใจอะ
น่าสนใจ
ลงทุนน้อยตอบแทนสูง
ในกลางแรก
ในใช่ครับ ลงทุนน้อยตอบแทนสูงเราก็จะลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยแต่ถ้าเราคิดง่ายๆว่าถ้ารายได้ดีจริงอะคงไม่ถึงเรา
ๆอืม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 
ผมมีช่องทางทำเบียร์อยู่นี่ผมยอมลงทุน เอาทีเอาทางไปจำนองจำนำเอาเบียร์มาลงทุนแล้วค่อยไปไถ่ถอนคืนทีหลังอย่างคุ้มว่าครับหรือไม่ก็ให้ญาติพี่น้องเราเนี่ย
อืม
ลงทุนในทางนี้เบอร์ญาติพี่น้องเราก็เยอะ
ครับ
เรื่องไรเอามาให้คนแต่เราไม่รู้จักเลยได้นั่นด้วยครับพี่
อืม มันเป็นสิ่งที่น่าคิด
ครับ
คนไทยต้องเจอปัญหาเรื่องนี้มาโดยตลอดนะวันนี้ แรงกันแทบทุกวัน
ครับ
ในความหมายบางคนก็เป็นคนไม่เครียดไปเสียแล้ว ยกตัวอย่างตามคลิปที่เราเห็นแต่ว่าเราแรงกันแบบล็อกๆคอลเซ็นเตอร์โทรมา
ครับ ครับ ครับ
ไอ้นี่สวนทันทีเลย
ครับ
ดาเมปลังอะไรปลัง
ครับ
ไม่เปิดโอกาสให้คอลเซ็นเตอร์
ครับ
แรงแม้แต่วินาทีเดียวจนว่าคอลเซ็นเตอร์ยอม
ครับ ครับ
นี่เรื่องจริงไหม
ก็เรื่องจริงครับบางคนเขารู้เริ่มรู้เท่าทันแล้วครับ
ครับ
เขาก็อาจจะ ด่าไปเลย
อืม
คือดูแล้ว แค่เอ่ยปากมาว่าคุณนู้คนนี้นั่นไม่โทรมาจากนี้ฉันโทรมาจาก ประชาสัมพันธ์ TikTok วันนี้ ผมก็โดนบ่อยครับประชาสัมพันธ์
เออ เออ
TikTok
เออ
ก็ ตัดสายเลยดีวะหรือไม่ ก็ ฟังมันสักนิดนึง
เออ
หรือจะฟังไว้เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานอัดเสียงไว้ก็ได้ครับแต่อย่าไปหลงเชื่ออย่าไปทำตามแบบที่เขาบอก
เออ ปล่อยให้มันเล้งมัน
ปล่อยมันแรงไปครับ ครับ
หรือไม่ก็ ถ้าเกิด damage ลบไปมันก็ซาปือโจปือโจ
มันก็ส่วนกลับครับ
<laughs> มันก็ชุดไม่จบง่าย
ครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็น พอพี่พูดเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวนี้จะมีประเภทบอกว่าอย่าวางสายนะถ้าวางสายผมดำเนินคดีคุณ
อืม
แต่พวกนี้ไม่ใช่แน่ครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐแน่
อย่าวางซ้าย
อย่าวางสาย
ถ้าวางซ้ายผมเล่นงาน
ผมเล่นงานครับ
ไอ้คำว่าเล่นงานไม่รู้เล่นงานพันปลือ
ใช่ครับ
แต่ไอ้ปลายซ้ายที่รับที่กลัวตกใจ
กลัวครับ ครับ
ก็เลยไม่อ่านว่าง
ครับ
แล้งกันไปเรื่อยๆต้องเป็นเหยื่อ
ครับ ตกเป็นเหยื่อครับ พวกนี้นะครับถ้าเรารู้ว่าถูกลอกเงินโอนเงินไปโดยถูกลอกจาก อาชญากรรมพวกนี้แล้วนะครับอาชญากรพวกนี้แล้วเนี่ยครับอย่างแรกก็คือต้องดูธนาคารเรานะครับว่าเป็นธนาคารอะไร ก็โทรไปอายัดบัญชี ที่ หมายเลขสายด่วนของธนาคารที่เราใช้อยู่นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เมื่อเรา อายัดแล้วเราสามารถ แจ้งร้องได้ที่ศูนย์ LC นะครับ ศูนย์นี้เป็นความร่วมมือเพื่อแก้ปัญหาเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์ทุกประเภทในระหว่างกระทรวงดิจิทัลกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่หมายเลข1441นะครับซึ่งศูนย์นี้เนี่ย จะให้บริการตลอด24 ชั่วโมงครับ
อ่ะขอบพระคุณรองจอมครับ
ครับขอบคุณครับพี่บ่าว
พบกันไหมรอบหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ